ฝันอยากเป็นนักบินอยากเป็น ฝันอยากเป็นหมอฟัน หรือได้เป็นหมอดูสักวัน ฝันอยากเป็นแปลกแปลกเมื่อยังเล็ก นั่นชอบจะฝันเป็นไปมากมาย สุขที่ฝัน ไป ไม่ต้องหวังจริงดังฝันเลย
เด็กทุกคนมีความฝันค่ะ แต่พวกเขาอาจไม่มีโอกาสได้ทำตามฝัน ถ้าสุขภาพของพวกเขาไม่แข็งแรง
ฝันอยากเป็นทหารพรานก็ดี ยศอย่างดีร้อยโท หรือขับเองรถยนต์ใหญ่โต ฝันอยากเป็นแปลกแปลก
ที่โรงพยาบาลเด็ก ทีมแพทย์และบุคลากรของเราทุกคน พร้อมดูแลรักษาเด็กป่วยเหล่านี้อย่างเต็มที่ แต่ด้วยจำนวนเด็กป่วยที่มีมากถึงปีละกว่า สามแสนห้าหมื่น คน ทำให้สถานที่ของเราแออัด อุปกรณ์ในการรักษาไม่เพียงพอ
ขอเชิญทุกท่านร่วมสมทบทุนสร้างตึกผู้ป่วยใหม่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาราชินี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ครับ
กระปุก ไอ คิว อี คิว คือหนึ่งในโครงการสมทบทุนสร้างอาคาร ที่นอกจากจะช่วยให้เด็กได้ฝึกจินตนาการในการเล่าเรื่องผ่านกระปุกแล้ว ยังสอนให้เด็กรู้จักเก็บออมเพื่อสร้างอนาคตอีกด้วย มาร่วมกันสร้างสุขภาพเด็กไทยให้แข็งแรง เพื่ออนาคตของประเทศด้วยการซื้อกระปุกหรือบริจาคได้ตามช่องทางเหล่านี้ค่ะ
ฝันอยากแข็งแรงค่ะ